อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 62 หลัวเทียนเฉิงกดข่มความรู้สึกแปลกประหลาดนั้นไว้ เบนสายตาไปทางอื่นด้วยท่าทีชอบกล
หลัวเทียนเฉิง เป็นนามที่เจ้าควรเรียกขานกันนั้นหรือ ช่างไร้ซึ่งกฎธรรมเนียมจริงๆ
เจ้าค่ะ หลัวซื่อจือ หัวหน้าองครักษ์หลัว เจินเมี่ยวกอกตาไปมา ครั้นเห็นหลัวเทียนเฉิงพับจดหมายแล้วเตรียมเก็บ ก็ยื่นมือไปดึงคืนมา สิ่งนี้มิอาจมอบให้ท่านได้
เจ้ามีสิทธิ์อันใด
หลัวเทียนเฉิงหรี่ตามองนาง ท่านมิได้เขียนเสียหน่อย เจินเมี่ยวเอ่ยด้วยท่าทีเต็มไปด้วยเหตุผล เส้นโลหิตตรงขมับหลัวเทียนเฉิงกระตุกคราหนึ่ง
ข้ามิได้เขียน แล้วเจ้าจะเก็บไว้ด้วยเหตุใด
เอาไว้ฝึกคัดอักษรมิได้หรือ เจินเมี่ยวย้อนถาม ครั้นเห็นหลัวเทียนเฉิงสะอึกจนพูดไม่ออก จึงเอ่ยเสียงแผ่วเบาอย่างที่สุดว่า หรือท่านจะบอกข้าก็ได้ว่านี่เป็นอักษรที่ผู้ใดเขียน ตอนนี้เองนางถึงได้รู้ว่าการมั่นหมายครั้งนี้นั้นซับซ้อนกว่าที่นางคิดไว้มาก ตามความคิดของนาง การทราบว่าผู้ใดคือศัตรูที่ซ่อนอยู่แต่เนิ่นๆนั้นย่อมดีกว่าเป็นแน่ มิเช่นนั้น หากภายหน้าถูกขายไปแล้ว อาจยังต้องช่วยผู้อื่นนับเงินก็เป็นได้ เจินเมี่ยวครุ่นคิดอย่างคนที่เข้าใจข้อด้อยข้อดีของตน หลัวเทียนเฉิงเลิกคิ้วขึ้น เขากลับคิดไม่ถึงว่านางจะนึกคำถามเช่นนี้ออกมาได้รวดเร็วอย่างยิ่ง เพียงแต่เขาบอกมิได้ ชาติก่อนเขาถูกอารองเลี้ยงดูดั่งวิหกในกรง ถูกจับเล่นอยู่ในกำมือ ยามนี้อารองอยู่ในที่แจ้ง เขาอยู่ในที่ลับ กำลังเฝ้ารอโอกาสอันดีด้วยใจที่อดทน หากเปิดเผยเรื่องนี้ออกไป แล้วอารองทราบว่าเขารู้ตัวแล้ว อาจจะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นก็เป็นได้ ขนปีกของเขายังขึ้นไม่เต็มที่ อย่างดีที่สุดก็คงบาดเจ็บสาหัสทั้งสองฝ่าย แต่นั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากเห็นแม้แต่น้อย เขามิอาจเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ได้ ครั้นมองดวงตาดำขลับคู่นั้น หลัวเทียนเฉิงก็เกิดความรู้สึกผิดขึ้นในใจวูบหนึ่ง ขออภัยด้วย เจ้าเชื่อข้า แต่ข้ากลับมิอาจเชื่อเจ้า
ข้าไม่รู้ ต้องกลับไปตรวจสอบอีกครา ดังนั้นเจ้ามอบจดหมายนี้ให้ข้าได้หรือไม่
หลัวเทียนเฉิงถอนหายใจเสียงต่ำอยู่ในอก น่ากลัวว่าชีวิตนี้เขาคงมิอาจเชื่อใจผู้ใดได้เต็มหัวใจอีกแล้ว เจินเมี่ยวส่งจดหมายนั้นให้เขาโดยไม่ส่งเสียงใดอีก
ขอบใจเจ้ามาก
หลัวเทียนเฉิงเอ่ยเสียงแผ่วเบา เจินเมี่ยวกวาดตามองเขาคราหนึ่ง แล้วพลิกร่างไปอีกทาง พลางเอ่ยเสียงเบื่อหน่ายว่า ดึกแล้ว ข้าง่วง การพลิกตัวครั้งนี้ทำให้เตียงต่างหลังนั้นเกิดเสียงก๊อกแก๊กขึ้นแผ่วเบา ทว่าในราตรีอันเงียบสงัดกลับได้ยินชัดเจนอย่างยิ่ง เสียงงัวเงียของอาหลวนดังแว่วมา คุณหนู ท่านจะลุกปลดทุกข์หรือเจ้าคะ บ่าวจะเข้าไปพยุงท่าน อ้อ ไม่ต้อง ข้าแค่พลิกตัวเท่านั้น อาหลวน เจ้านอนเถิด แต่ไหนแต่ไร ข้ามิเคยลุกปลดทุกข์กลางดึก เจินเมี่ยวเอ่ยด้วยใจเต้นระทึก เจ้าค่ะ เสียงรับของอาหลวนแว่วลอยมา คนทั้งสองต่างผ่อนลมหายใจโล่งอก พลันได้ยินเสียงสวบสาบดังขึ้น
เกิดอันใดขึ้น
หลัวเทียนเฉิงขยับปาก เอ่ยถามโดยไร้ซุ้มเสียง อาหลวน มีอันใดหรือ เจินเมี่ยวเอ่ยถามออกไป เสียงที่แฝงแววเขินอายของอาหลวนดังแว่วมา คุณหนู บ่าวจะลุกไปปลดทุกข์เจ้าค่ะ กระโถนปลดทุกข์วางอยู่หลังฉากบังลม หากนางปลดทุกข์ เช่นนั้นเสียงคง เจินเมี่ยวเห็นใบหน้าแดงก่ำของหลัวเทียนเฉิงอย่างชัดเจน ต่อมาจึงเปลี่ยนจากแดงเป็นดำ
ทำอย่างไรดี
หลัวเทียนเฉิงขยับปาก โดยไร้ซุ้มเสียงเช่นเคย ใบหน้าเขียวคล้ำไปหมด หากได้ยินเสียงสาวใช้ปลดทุกข์ นางคงมิบังคับให้เขารับผิดชอบสาวใช้ผู้นี้ของนางกระมัง ชาตินี้เขาไม่อยากได้สตรีที่แปลกประหลาดอันใดเพิ่มเข้ามาในชีวิตอีกแล้ว เจินเมี่ยวเองก็ทำตัวไม่ถูกเช่นกัน ทว่าแม้สาวใช้ผู้นี้จะไม่มีอำนาจใด แต่นางก็มิอาจห้ามไม่ให้ผู้อื่นปลดทุกข์ได้กระมัง ครั้นหูได้ยินเสียงอาหลวนใส่รองเท้า และเดินตรงไปข้างฉากบังลม เจินเมี่ยวจึงหันมองบุรุษใบหน้าเขียวคล้ำตรงหน้าตน ในภาวะอันฉุกละหุกนี้ นางก็ยื่นมือออกไปอุดหูสองข้างของเขาไว้ หลัวเทียนเฉิงอึ้งงันไป ครั้นเห็นท่าทีโล่งอกของเจินเมี่ยว ก็อดอยากยกมุมปากขึ้นมิได้ สตรีโง่งมผู้นี้คิดว่าปิดหูเขาแล้ว เขาจะไม่ได้ยินงั้นหรือ เขาคือผู้ฝึกยุทธ กระทั่งอาหลวนกลับไปนอนลงบนเก้าอี้ตัวยาวเช่นเดิมแล้ว เจินเมี่ยวจึงคลายมือออก พลางเอ่ยถามอย่างเชิงไปว่า ท่านมิได้ยินกระมัง
ไม่
หลัวเทียนเฉิงเอ่ยด้วยใบหน้าดำคล้ำ หรือนางอยากได้ยินคำตอบอีกอย่างเล่า ไม่ได้ยินก็ดีแล้ว เจินเมี่ยวโล่งอกลงได้ในที่สุด หากเจ้าคนสารเลวนี่แย่งชิงสาวใช้ผู้งดงามดุจบุปผาดังหยกของนางไป ด้วยเหตุผลนี้ นางจะทำเช่นใดเล่า เช่นนั้นข้าจะนอนก่อนแล้ว สาวใช้ของข้าเพิ่งหลับ รอสักพักให้นางหลับสนิทก่อน ท่านค่อยไปเถิด เจินเมี่ยวหาวออกมาคราหนึ่ง หนังตาก็เริ่มทะเลาะกันเสียแล้ว สีหน้าหลัวเทียนเฉิงดูแปลกพิกลยิ่ง
เจ้าดูวางใจอย่างยิ่ง
ท่านมิใช่พี่เจียงเสียหน่อย เจินเมี่ยวคิดอย่างง่วงงุน
เจ้าว่าอันใด
เพราะประโยคสุดท้ายของเจินเมี่ยวดังอยู่ในลำคอ หลัวเทียนเฉิงฟังไม่ถนัด จึงได้เอ่ยถามนางอีก แต่ครั้นเหลือบมองอีกครา ก็เห็นเจินเมี่ยวหลับไปด้วยลมหายใจอันแผ่วเบาและสม่ำเสมอแล้ว หลัวเทียนเฉิงนอนไม่หลับ หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมา ก็มีอุปนิสัยระแวดระวังอย่างยิ่ง ไม่ว่าเรื่องใดต้องทำให้กระจ่าง จึงจะวางใจลงได้ เฮ้อ หากอยู่ในโลกใบนั้นของเจินเมี่ยว คงมีคำคำหนึ่งที่สามารถอธิบายอาการเช่นนี้ได้ โรคย้ำคิดย้ำทำ โรคย้ำคิดย้ำทำของหลัวเทียนเฉิงกำเริบแล้ว เขาจึงยื่นมือออกไปหยิกแก้มเจินเมี่ยว เจินเมี่ยวพยายามอย่างยิ่งที่จะลืมตาตื่น นางมองหลัวเทียนเฉิงอย่างไม่เข้าใจ หลัวเทียนเฉิงเอ่ยถามเสียงขรึม
วาจาสุดท้ายของเจ้ากล่าวว่าอันใด
เจินเมี่ยวกัดฟันคราหนึ่ง
หลัวซื่อจือ ท่านหยิกให้ข้าตื่นเพื่อถามคำถามนี้ ใช่
ท่านทราบหรือไม่ว่าการรบกวนการนอนของผู้อื่นเช่นนี้เสียมารยาทยิ่ง หลัวเทียนเฉิงเอ่ยอย่างไม่แม้แต่จะหน้าแดงว่า
ขออภัยทว่าหากมิถามให้ชัดเจนข้าคงนอนไม่หลับ
เจินเมี่ยวโกรธเสียจนต้องหลับตาลง
หลัวซื่อจือ ท่านคิดจะนอนอยู่ที่นี่บนเตียงของข้าพรุ่งนี้เช้าก็ให้สาวใช้ข้ามาปรนนิบัติช่วยล้างหน้าบ้วนปากพร้อมกันเช่นนั้นหรือ
หลัวเทียนเฉิงเงียบอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยว่า
ข้าหมายความว่ารอให้ข้ากลับถึงจวนก็คงนอนไม่หลับ วาจาสุดท้ายนั้นเจ้าเอ่ยว่าอันใด
เจินเมี่ยวอึ้งงันจนไร้ซุ้มเสียงข้าผิดไปแล้วได้หรือไม่ เหตุใดวันนี้จึงเพิ่งค้นพบข้อดีอีกอย่างของคู่หมั้นตนเองเล่า ครั้นเห็นวาจาอันดึงดันของหลัวเทียนเฉิง เจินเมี่ยวก็ถอนหายใจออกมา ฮ่า ข้าพูดว่าหากเป็นท่านข้าสามารถวางใจได้ แน่นอนว่านางมิได้โง่เง่าจนถึงกับพูดความจริงออกมา หากอีกฝ่ายเขินอายกระทั่งกลายเป็นโทสะแล้วข้านางปิดปากขึ้นมา นางจะไปร้องเรียนผู้ใดได้ หลัวเทียนเฉิงอึ้งงันไป แววตากลับเปลี่ยนเป็นซับซ้อนมากยิ่งขึ้น หลัวซื่อจือ ตอนนี้ข้านอนได้แล้วใช่หรือไม่ หลัวเทียนเฉิงมิได้เอ่ยสิ่งใด เจินเมี่ยวถือว่าเขาเห็นด้วยแล้ว นางจึงหลับไปอีกครา คนข้างกายนี้มีกลิ่นหอมที่คล้ายไม่มีกำจายออกมาอยู่ตลอด เป็นกลิ่นหอมสดชื่นของกีบบุปผา หลัวเทียนเฉิงนอนนิ่งลืมตาโพลง รู้สึกเวลาผ่านไปช้าอย่างยิ่ง ความรู้สึกร้อนเผาและอัดอั้น ซึ่งแฝงไปด้วยความตื่นเต้นเล็กๆนั้นทำให้เขาขมวดคิ้วอย่างไม่คุ้นเคย แล้วค่อยๆขยับห่างจากเจินเมี่ยวไปอีกเล็กน้อย เขาค้ำยันร่างอีกซีกหนึ่งไว้ เพื่อมิให้หล่นลงไปอยู่เช่นนี้ ไม่ทราบนานเท่าใด กระทั่งดวงจันทร์นอกหน้าต่างถูกเมฆาเขียวเข้ามาบดบัง จึงค่อยขยับร่างกายที่เริ่มจะแข็งทื่อนั้นของตนขึ้น สุดท้ายก็หันไปมองคนที่หลับสนิทผู้นั้นคราหนึ่ง แล้วพลิกร่างออกไปจากหน้าต่างด้วยความว่องไว ตลอดราตรีไร้ความฝัน ตอนที่เจินเมี่ยวตื่น ไปเสาก็ยืนรออยู่ที่ด้านนอกแล้ว นางหวีผมให้เจินเมี่ยว ส่วนอาหลวนก็ใช้ผ้าชุบน้ำปรนนิบัติเจินเมี่ยวล้างหน้าเช็ดมือ นับรวมกันแล้วกลับมิได้สิ้นเปลืองเวลามากมายอันใด เจินเมี่ยวไปน้อมทักทายฮูหยินผู้เฒ่าด้วยอารมณ์แจ่มใส จากนั้นก็คัดอักษร เย็บปักงานฝีมือ ครั้นเห็นว่ายังเช้าอยู่ จึงพาอาหลวนและชิงเกอกลับสวนเฉินเซียง ผ่านมาหลายวันแล้ว นางคิดถึงเจ้านกเอี้ยงก้นลายของนางอย่างยิ่ง หากมิใช่เพราะฮูหยินผู้เฒ่าเห็นหงส์หรือนกอันใดเทือกนี้ แล้วจะเกิดโทสะขึ้นมาในท้อง นางคงรับจิ่นเหยียนไปอยู่ด้วยนานแล้ว คุณหนู ท่านกลับมาแล้ว ครั้นเชี่ยเอ๋อเห็นเจินเมี่ยว ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความยินดี เจินเมี่ยวอมยิ้มพลางพยักหน้า ไปบอกญาติผู้พี่ข้าสักหน่อยเถิด เวินยาหันและน้องสาวพักอยู่ที่ห้องตะวันตกด้วยกัน ฮูหยินใหญ่สกุลเจียงมอบสาวใช้ให้พวกนางคนละสองคน แต่ถูกเวินยาหันปฏิเสธ สุดท้ายจึงเหลือไว้เพียงคนละหนึ่งคนเท่านั้น อย่างไรการให้สาวใช้ของเจินเมี่ยวไปคอยดูแลปรนนิบัติก็ไม่ใคร่เหมาะสมนัก ครั้นได้ยินเสียง เวินยาหันจึงออกมาต้อนรับด้วยตนเอง น้องรอง เจ้ามาแล้ว พี่สาม เจินเมี่ยวเอ่ยทักทาย เมื่อเห็นคนที่เดินออกมาด้วย ก็รู้สึกแปลกใจอยู่บ้าง พี่สี่ เวินมั่วเหยียนสวมชุดคลุมยาวเข้ารูปสีเหลืองอ่อน บุรุษหนุ่มตาคมคิ้วดาบ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มส่องสว่างดุจพระอาทิตย์ ครั้นเขาเห็นเจินเมี่ยวก็เอ่ยอย่างประหม่าว่า
เป็นน้องรองนี่เอง ข้ามาปรึกษาเรื่องเปิดร้านกับญาติผู้พี่เจ้า ประจวบเหมาะเหลือเกิน น้องรองช่วยออกความเห็นสักหน่อยเถิด ท่านอาบอกว่าเจ้าเป็นผู้มีความคิดหลากหลายยิ่ง
คนทั้งหลายเดินเข้าห้องไปด้วยกัน พี่สี่ไปหาร้านแถวไหนหรือ ที่จริงข้าก็มิค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เท่าใดนัก
หลายวันมานี้ไปดูทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกของเมืองมา ฝั่งละสองร้าน ฝั่งตะวันตกนั้นราคาจะแพงอยู่สักหน่อย โดยเฉพาะที่ถนนชิงเสวี่ย
เวินมั่วเหยียนบอกตำแหน่งและราคาของร้านที่ไปดูมา
พี่ห้วนบอกว่าหากเปิดร้านในถนนชิงเสวี่ยก็ให้ขายร้านพู่กันและหมึกชั้นดี อีกที่ในตรอกซิ่งฮาวานั้นค่อนข้างเงียบเหงา พี่สามบอกว่าเปิดร้านเย็บปักน่าจะดี ส่วนอีกสองร้านทางทิศตะวันออกนั้น พี่ห้วนบอกว่าเขาเองก็มิค่อยแน่ใจว่าจะเปิดร้านอันใดดีทว่าเรื่องการรักษาความปลอดภัยนั้นดีมิสู้ฝั่งตะวันตกของเมือง จึงแนะนำให้ข้าไปเปิดร้านฝั่งตะวันตกดีกว่า
เจินเมี่ยวครุ่นคิดอย่างละเอียด แล้วเอ่ยว่า แม้ที่พี่ใหญ่พูดจะมีเหตุผล แต่ค่าเช่าร้านในถนนชิงเสวี่ยนั้นไม่ถูกเลย หากเป็นร้านพู่กันและหมึกชั้นดี ผู้คนก็มักเลือกร้านเก่าแก่ พู่กันและหมึกชั้นดีนั้นต้องใช้เงินทุนจำนวนมาก เปิดร้าน2-3 เดือนแรก ย่อมต้องใช้เงินทุนตนในการดูแลร้าน เงินสำหรับเปิดร้านของพี่สี่จะพอหรือไม่ เวินมั่วเหยียนส่ายหน้าอย่างขัดเขิน กล่าวไปแล้ว เงินที่ตระกูลให้นั้นมีมากพอที่จะเปิดร้านได้ แต่นี่เป็นเงินมากกว่าครึ่งของตระกูล เขาจะกล้าใช้ส่งเดชได้อย่างไร หากเปิดร้านเย็บปัก แม้ร้านจะมิอยู่ในพื้นที่ที่คนพลุกพล่าน ก็มิใช่ปัญหา ขอแค่งานฝีมือเย็บปักดีเป็นพอ ทว่าผู้ที่เข้าออกร้านเช่นนี้ล้วนเป็นอิสตรี พี่สี่เป็นบุรุษ เกรงว่าถึงยามนั้นคงมิใคร่สะดวกนัก วาจานี้ทำให้เวินมั่วเหยียนต้องคว่ำปากลงทันที ดั่งสุนัขตัวโตโดนรังแกก็มิปาน
เช่นนั้นน้องรองว่าควรทำเช่นไร
เจินเมี่ยวกั้นยิ้มเอาไว้ เพราะข้าเป็นคนนอกจึงมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่แค่เพียงวิเคราะห์นั้นคงไม่พอ หากถามว่าควรเปิดร้านอะไรดี ข้าก็ไม่ทราบจะเสนออันใด มิสู้พี่สี่หาโอกาสไปถามท่านย่าจะดีกว่า
ฮูหยินผู้เฒ่าหรือ
ใช่แล้ว ข้าได้ยินท่านแม่บอกว่า ฐานะทางการเงินของจวนปัวนั้นมิใคร่สู้ดีมานานแล้ว โชคดีที่ท่านย่าช่วยจัดการอย่างปราดเปรื่อง การจัดการที่ว่านี้ย่อมมิพ้นการทำกิจการร้านค้าเป็นแน่ คิดว่าสายตาในด้านนี้ของท่านย่าคงดีมากอย่างยิ่ง
เช่นนั้นข้าจะไปขอคำชี้แนะจากฮูหยินผู้เฒ่า
เวินมั่วเหยียนคารวะให้เจินเมี่ยวคราหนึ่ง
ขอบใจญาติผู้น้องยิ่ง
เจินเมี่ยวตกใจ พี่สี่ ท่านทำอันใดกัน เวินมั่วเหยียนกลับวิ่งดุจพายุเพลิงออกไปเสียแล้ว น้องรอง เจ้าอย่าได้ถือสา น้องสี่ก็ใจร้อนเช่นนี้แล เวินยาหันรีบเอ่ยอธิบาย จะถือสาได้อย่างไร พี่สี่ก็ยังมีอุปนิสัย เช่นครั้งเยาว์วัยอยู่นี้เอง เจินเมี่ยวหัวเราะ พลางสำรวจไปทั่ว จึงพบว่าการจัดแต่งในห้องตะวันตกนั้นมิได้มีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าใด แค่มีสิ่งของจำเป็นหลายอย่างเพิ่มเข้ามา รวมทั้งโต๊ะเย็บปักที่วางอยู่ข้างหน้าต่างด้วย พี่สามกำลังปักสิ่งใดอยู่หรือ เจินเมี่ยวถามไปตามปาก แต่กลับเห็นว่าเวินยาหันดูตึงเครียดขึ้นมา จึงมิได้เอ่ยถึงอีก อย่างผู้รู้สถานการณ์ นางนั่งอยู่ครู่หนึ่งก็ลุกขึ้นเอ่ยว่า พี่สามน้องสี่ ข้าไม่รบกวนเวลาพักผ่อนของพวกท่านแล้ว สองพี่น้องลุกขึ้นเดินไปส่ง เจินเมี่ยวยิ้มพลางปฏิเสธ แล้วเดินไปหยอกล้อกับซินเหยียนที่ห้องตะวันออกครู่หนึ่งจึงกลับ พี่สาม เครื่องประดับแสนงดงามของญาติผู้พี่นั้นมากเหลือเกินจริงๆ เวินยาฉีมองไปยังฝั่งห้องตะวันออก แล้วเอ่ยขึ้นด้วยความอิจฉา วันนั้นพี่สามกุ้มใจมาก เพราะอยากจะได้โต๊ะเย็บปักที่ดีๆสักตัว นางทนไม่ได้ จึงไปพูดกับจื่อซู สาวใช้ผู้ดูแล จื่อซูจึงหยิบกุญแจไปนำออกมาให้ นางถึงรู้ว่าพี่รองมีห้องสำหรับเก็บเครื่องประดับ อัญมณีรวมทั้งผ้าไหมผ้าแพรมากมายโดยเฉพาะ หน้าตาวนยาหันเคร่งขรึมขึ้นมา ยาฉี ข้าขอบอกไว้ก่อน ว่าแม้เราจะพักอยู่ที่สวนเฉินเซียง เป็นการชั่วคราว แต่เข็มสักเล่ม ด้ายสักเส้น เจ้าก็อย่าได้หยิบจับส่งเดช ถึงยามนั้น คนจะได้มิมาดูแคลนเรา ข้าทราบแล้ว เวินยาฉีก้มหน้าต่ำ เอ่ยน้ำเสียงละห้อย เวินยาหันลอบถอนหายใจเสียงหนึ่ง น้องสาวของนางนั้นยังเล็ก แต่ใจใหญ่นัก ยิ่งมาอยู่ในจวนปัวที่โอ่อ่าสวยงามเช่นนี้อีก นางขอแค่อุปนิสัยอย่าเปลี่ยนแปลไปในภายหน้าก็เพียงพอแล้ว ไม่ทราบว่าการที่มารดาดึงดันให้พวกนางอยู่ที่นี่จะเป็นสิ่งที่ผิดหรือถูกกันแน่ พี่สาม อย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่นเลย คัมภีร์พวกนั้นหากท่านเย็บปักเสร็จแล้ว คิดจะเอาไปส่งเช่นไรหรือ วัดหวารั่วห่างจากที่นี่ไม่น้อยเลย เรื่องนี้ข้ามีวิธี น้องสี่มิต้องเป็นกังวล เชือกมงคลที่ข้าสอน เจ้าถักได้กี่เส้นแล้ว2 เส้น สีหน้าวนยาหันมิเบิกบานขึ้นมาทันที หลายวันนี้เจ้าถักได้เพียง2 เส้น น้องสี่ เจ้า อย่างไรก็ห่างไกลจากบิดามารดา วนยาฉีจึงมีความกล้าขึ้นมามาก นางเอ่ยอย่างอดกลั้นว่า พี่สาม การถักเชือกทำร้ายมือยิ่ง ทั้งยังต้องใช้แรงกำลังและความอดทน กว่าจะถักเสร็จสักเส้น แต่ขายได้เพียงไม่กี่เบี้ย อีกอย่าง ยามนี้เราก็อาศัยอยู่ในจวนปัว หรือจะให้นำเชือกมงคลเหล่านี้ไปขายให้พ่อค้า ร้านค้า หากผู้อื่นทราบเข้า มิใช่น่าอับอายยิ่งหรอกหรือ จะอับอายได้อย่างไร ข้าไม่ทราบจริงๆ ว่าการอาศัยสองมือตนหาเลี้ยงชีพนั้น เป็นเรื่องน่าอาย วนยาหันโกรธจนตัวสั่นไปหมดแล้ว ขณะที่สองพี่น้องกำลังถกเถียงกันอยู่นั้น เสียงของไปหลิงก็ดังลอยมา คุณหนู บ่าวเข้าไปได้หรือไม่เจ้าคะ เวินยาหันกวาดตามองเวินยาฉีอย่างเย็นชาคราหนึ่ง แล้วย้ายสายตาไปที่หน้าประตู เชิญเข้ามาเถิด วันนี้ไปหลิงสวมชุดสีชมพูอ่อน บนมวยผมยังประดับด้วยพวงผกาสีม่วง ดูสวยงามเด่นตาอย่างยิ่ง นางยิ้มก่อนเอ่ยว่า คุณหนูทั้งสอง บ่าวนำเบี้ยประจำเดือนมาให้พวกท่านเจ้าค่ะ เป็นของเดือน8เดือน9ทั้งหมด2เดือน ตอนนั้นเป็นช่วงที่คุณหนูรองออกเรือนพอดี มีเรื่องต้องทำมากมายนัก เบี้ยประจำเดือน8จึงล่าช้า ทางนั้นฝากบ่าวมาขออภัยท่านด้วยเจ้าค่ะ พูดพลางส่งถุงผ้าสีเขียวใบเล็ก ไร้ลวดลายให้ เวินยาหันรีบกล่าวปฏิเสธ จะทำเช่นนั้นได้อย่างไร เรามาขออาศัยอยู่ที่นี่ ก็รบกวนมากเกินไปแล้ว จะรับเบี้ยประจำเดือนได้อย่างไรกัน ไปหลิงนั้นเป็นผู้กล่าววาจาฉะฉาน ลื่นไหลที่สุด วาจานี้ของคุณหนูนั้น หากซานไท่ไท่และคุณหนูของพวกเรามาได้ยิน คงเสียใจยิ่งแล้ว ซานไท่ไท่เป็นอาของท่าน คุณหนูเองก็เห็นท่านเป็นดั่งพี่สาวแท้ๆ การอาศัยอยู่ที่นี่ ไหนเลยจะเป็นการรบกวน อีกอย่างเบี้ยประจำเดือนนี้มิใช่แค่พวกท่านทั้งสองที่ได้รับ คุณชายเจียงที่มาอยู่ก่อนนั้นก็ได้รับเช่นกัน ฟังวาจานี้แล้วเวินยาหันก็ยากจะเอ่ยปฏิเสธอีก จึงได้แต่เอ่ยขอบคุณออกไป เช่นนั้นบ่าวขอตัวก่อนเจ้าค่ะ รอกระทั่งไปหลิงออกไปแล้ว เวินยาฉีก็รีบคว้าถุงเงินมาเทออก เวินยาหันเห็นแล้วต้องขมวดคิ้ว มีถึง8ตำลึง เวินยาฉีทอดถอนใจออกมาเสียงหนึ่ง เช่นนั้น1เดือนก็ได้4ตำลึง พี่สามได้มากกว่าตอนอยู่บ้านเกิดหลายเท่านัก ยาฉี หากเจ้ายังคงมักได้เช่นนี้ ข้าจะไม่สนใจเจ้าอีกแล้ว เวินยาหันเอ่ยอย่างมีโทสะ เวินยาฉีบิดเบ้ปากอย่างมิยินยอม แล้วเอ่ยพึมพำว่า พวกญาติผู้พี่คงได้เบี้ยประจำเดือนมากกว่านี้แน่ ทำให้เวินยาหันโกรธอย่างยิ่ง จึงนั่งลงปักผ้าอยู่ข้างหน้าต่าง โดยไม่แม้แต่จะสนใจนางอีก พริบตาก็ล่วงเข้าเดือน9 สำนักศึกษาหลวงกัวจื่อเจี้ยน เริ่มทำการสอนแล้ว เจินฮ่วนและเจียงเฉินออกไปตั้งแต่เช้าตรู่ และกลับเข้ามาในยามค่ำอยู่เสมอ จึงมิใคร่ได้พบหน้าพวกเขาเท่าใดนัก ส่วนหันเกอ หลังจากเรียนเสร็จก็วิ่งไปที่เรือนหนิงโซ่ คอยรบเร้าให้เจินเมี่ยวทำของอร่อยๆให้เขากิน แต่เจินเมี่ยวไม่ทราบเลยว่าของเหล่านั้นที่นางทำ หันเกอได้นำไปให้เจียงเฉินกินด้วยเสียครึ่งหนึ่ง เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ ทุกอย่างย่อมมีสาเหตุ พี่เจียงผู้นี้สอนตำราได้เข้าใจกว่าอาจารย์ที่สอนเขามาก เพื่อมิให้ตนถูกตีมือยามเข้าเรียน หันเกอจำต้องแบ่งของรักด้วยใจอันเจ็บปวด วันนี้เป็นวันเทศกาลฉงหยาง หันเกอได้ขนมถั่วทุบจากเจินเมี่ยวมา จึงไปหาเจียงเฉินด้วยความเบิกบาน เจียงเฉินทราบดีว่าของกินเหล่านั้นล้วนเป็นฝีมือของเจินเมี่ยว ทุกคราที่ถึงเวลานี้ เขาจึงอดเฝ้ารอการมาของหันเกอมิได้ ทุกคราที่กินขนมเลิศรสเหล่านี้ เขามักจะจินตนาการถึงท่าทีอันจริงจัง ยามทำขนมของญาติผู้น้องเสมอ เขาเองทราบดีว่านี่คงเป็นการพบปะที่มิอาจเรียกได้ว่าเป็นการพบปะกันเพียงทางเดียวของพวกเขา
สักวันคงค่อยๆลืมไปเอง
หนุ่มน้อยเอ่ยปลอบใจตน ในขณะกินขนมถั่วทุบ เขากินไปมากกว่าครึ่งอย่างไม่รู้ตัว หันเกอจึงเริ่มไม่พอใจขึ้นมา
พี่เฉิน เหตุใดท่านจึงกินคนเดียวหมดเล่า
หนุ่มน้อยยิ้มอบอุ่นทั้งหน้าทั้งตา
เพราะขนมถั่วทุบที่หันเกอนำมาอร่อยเหลือเกิน ทั้งหมดเป็นความดีความชอบของหันเกอแท้ๆ
หันเกอได้ฟังก็ยิ้มออกมา ทว่าผ่านไปไม่นานก็เห็นเจียงเฉินขมวดคิ้ว แล้วกุมท้องตนไว้
พี่เฉิน ท่านเป็นอันใดไป ไม่ ไม่เป็นอันใด
เจียงเฉินพูดไปพลาง ใบหน้าเปลี่ยนสีไปพลาง เหงื่อเม็ดใหญ่ผุดขึ้นบนหน้าผาก
พี่เฉิน
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ